อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง นกน้อยทำรังแต่พอตัวกันนะครับ EP นี้ก็จะเป็น
นกน้อยทำรังแต่พอตัวกันนะครับ EP
EP ที่เท่าไหร่พี่เต็ง
3.2 นะครับ
เราจะมาดูการเติบโตของนกต่อนะครับ หลังจากที่เราลงคลิปไปแล้ว EP 3 ครับ อันนี้ก็คือจุด2อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 15 แล้วของพี่เต็ง นี่นกมันมีมั้ง
มีเริ่มขนคมหนาเริ่มแทงขึ้นมาแล้ว แล้วก็เริ่มตัวโตขึ้นแต่ยังไม่ออกสีนะคะทุกคน
แล้วนี่เราก็มาเป็นวันที่ 16 กันแล้วพี่เต็งนกก็มันก็ยังดูค่อนข้างเหมือนเดิมเนอะใช่ไหมนกก็ยังไม่ได้ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก
ใช่
เพราะว่าด้วยความที่มันห่างกันแค่วันเดียว เพราะว่าเราอะถ่ายติดกันมันก็เลยยังไม่ค่อยเห็นวิวัฒนาการอะไรมาก
เดี๋ยว ใช่ ถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้ก็ย้อนไปดู EP 3เลยนะนี่ก็วันนี้ก็มาถึงวันที่17แล้ว ทุกคนจะ
นี่ <laughs> ดูไอ้ตัวนี้ไม่ได้ตายนะทุกคนมันแค่นอนเฉยๆจากที่เราถ่ายคลิปไปนี่แหละครับทุกคนเราก็เหลือลูกนกก็2ตัว
นอน
วันที่ 18ขนเริ่มดูเหมือนหนาขึ้นไหมพี่เต็ง
วันที่8 ใช่ ขนพายังไม่ขึ้นแทนแต่ก็ยังเป็นขนหนามอยู่เหมือนเดิมแต่แค่มี ขนปีกเริ่มขึ้นมาแล้ว
ใช่ดูจากนั้นก็สีก็สวยดีนะ
ใช่
วันที่ 19 แล้วขน
วันที่ 9 ขนเริ่มขึ้นมานิดนึง
ใช่ก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนมันเยอะขึ้นมาอีกเนี่ยแต่สีก็เริ่มชัดแล้วนะเรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้สีเลยอะไรกันบ้างนะพี่เต็งเนอะ
ใช่ ใช่
เราไปดูกันวันต่อๆไปกันเลยนะครับ อ้าววันที่เท่าไหร่แล้วพี่เต็ง
วันที่ 20
วันที่20เนอะอุ้ยเริ่มรู้สึกว่าขนมันเริ่มเยอะขึ้นเนอะเราก็จะได้เห็นสีนกกันแล้วว่าสีนกมันจะเป็นยังไง
สีนกแล้ว ใช่แล้ว
นี่ก็จะเป็นของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราเนอะก็คือ
ชื่อว่าก้อนเมฆแล้วก็เจ้าสิงนะ
เจ้าเสือ
เจ้าเสือ
<laughs> นี่เป็นวันที่ 21 แล้วนี่ลูกนกก็จะมีการโผล่ออกมาจากรังมะพร้าวเนอะเพื่อที่จะมาขออาหารจากพ่อหรือแม่มันอะไรเงี้ยก็จะมีวิวัฒนาการโดยการที่แบบ
วันที่ 21 แล้ว รังมะพร้าว
ปีนป่ายเก่งขึ้น
ไปเขียน
อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 21 เหมือนเดิมมาแหละเพราะว่าเราก็ถ่ายติดกันไว้หลายๆคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตอนอยู่ในรังตอนอยู่นอกรังหัวออกมานกมันแบบมีความ
21 ใช่ ความพัฒนาการอะไรยังไงบ้าง่
ใช ถูกต้องแล้วนะครับทุกคนเนี่ยนี่ก็จะเป็นการที่แม่มันทำไมพี่เต็ง
นี่เห็นไหม ป้อนอาหาร
ใช่นี่แหละวิวัฒนาการของมันก็จะแบบอยู่ในรังหัวออกมานอกรังมาขออาหารจากแม่อะไรเงี้ยครับทุกคนแต่ถ้าตกใจมากๆนกก็จะเข้าไปเนี่ยครับทุกคน
ใช่แล้วครับทุกคน วันนี้วันที่ 23
วันที่23 ขนทำไมพี่เต็งขนเริ่
คนเริ่มขึ้นแล้วเริ่มเห็นสีชัดขึ้นแล้ว
ม ใช่รู้สึกว่าเหมือนขนแบบเริ่มปกคลุมตัวเยอะขึ้นแล้วเนาะเราก็จะได้เห็นสีกันแล้วการเห็นสีเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากวันที่ 24 <laughs> หัวโผล่กันมา 2หัวเลยพี่เต็ง
ใช่ วันที่24ก็ยังตัวเหมือนเดิมแต่ ใช่พอเวลานั้น ชอบเข้าไปในรังมะพร้าวนะครับทุกคน
ใช่แล้วก็แบบพยายามที่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วก็ต้องแบบค่อยๆค่อยๆถ่ายไม่งั้นนะน้องจะเข้าไปเราจะไม่เห็นเลย วันที่ 28 แล้ว
ขนเริ่มคุมแล้วนะคะทุกคน
ใช่แม่นกก็ไม่ค่อยจะออกมาข้างนอกเลยห่วงลูกนกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องป้อนอาหารไงพอเราไปถ่ายอ่ะแม่นกก็จะเข้าไปตลอดวันที่ 31 แล้วโอ้ขนเริ่มเยอะแล้วนะพี่เต็งเนอะสีเริ่มออกแล้วเนาะ
ใช่แล้วนี่ตัวโตสุดจะเป็นตัวนี้
เนี่ยตัวซ้ายมือตัวน้องก็จะเป็นตัวขวามืออุ้ยวันที่ 36 นกทำไมพี่เต็งลงจากรังแล้วเนาะนี่พี่เต็งก็เลยตั้งชื่อว่าชื่ออะไรมั่ง
สำลีแล้วก็สีครามนะคะ
ใช่
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็ชื่อว่าสีครามส่วนตรงนี้ชื่อว่าไอ้สำลี
ดูจากสีแล้วเราปลื้มกันมากเลยคอกนี้ถึงแม้ว่าจะฟักมาสี่เหลือแค่2แต่เราก็ภูมิใจ ถ้ายังไงฝากทุกคนนะครับ ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฝากช่องนกน้อยทำรังแต่พอตัวด้วยนะครับ บ๊ายบาย